สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเที่ยวบ้านคนดู อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปเที่ยวบ้านคนดูมานานมาก ก็เพราะว่าเราไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ก็คือคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาเนี่ย คือเราไม่เห็นเลย แล้วเรามาเห็นเพิ่งมาเห็นวันนี้ แบบเป็นแบบโอ้โห แบบหลายห้าสิบสี่สิบข้อความที่แบบไม่ได้ตอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับ ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ของคนนี้นะคะ แบมจี้ค่ะทุกคน แบมจี้คนเดิมเลยนะ อ่า ไอ ดี นี้ก็คือชื่อ ไอ ดี บ้านสไตล์จีน ใช้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะ ในการสร้างบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อ่า แบบนี้นะคะ เป็นบ้านโทนสีขาวน้ำตาลนะคะ ทุกคนคือหลังบ้านแบบสวยมาก ดูดิแบบ มันเป็นออกแนวแบบว่าจีนจีนญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เนาะ สวยมากๆนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะ แต่คือเราชอบตรงบ้านแบบนี้ก็คือ อ่า อย่างเช่นแบบเราหันมาอีกทางหนึ่งใช่ไหม แบบฟีลแบบหันมาทาง อ่า ทางนี้ก็จะเป็นแบบมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ทางนี้เป็นร้านขายซูชิใช่ไหม ตรงนี้คือร้านขายซูชิ ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร แล้วข้างหลังบ้านก็เป็นทะเลแบบมีร้านอาหาร ร้านทะเล โอ้ ไม่ใช่ร้านทะเลสิ พูดผิดเป็นแบบร้านอาหาร แล้วก็แบบมีทะเล ร้านซูชิ มีต้นไม้ แบบบรรยากาศคือแบบสวยมากๆ แต่อยู่บ้านใกล้ๆทะเลก็อันตรายนะคะ อาจจะมีแบบสึนามิด้วยนะคะทุกคน อ่า เปิดมาในบ้านนะคะ ก็จะเป็นมุมของ อ่า เป็นห้องรับแขกแบบห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีทีวีด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เอ้ย ห้องรับแขก ส่วนถัดมาที่ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกจริงๆเลย เพราะว่าแบบมีแบบมีแก้ว มีกาน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเผื่อแขกมานะคะทุกคน ก็แบบประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแก้วไวน์แล้วก็อะไรต่างๆ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นแบบชั้นเก็บของวางของนะคะ มีแบบเป็นโมเดลเปียโนด้วย คือเราชอบความตกแต่งแบบโมเดลนะ บางคนก็แบบเอากีตาร์มาทำเป็นโมเดลนะคะทุกคน คือเราก็คือชอบมากก็แบบสำหรับห้องครัว คือเวลาเวลาแบมจี้สร้างอะไรแบบที่มีตู้เย็นอะแล้วตู้เย็นก็จะแบบมีอาหารอะไรอยู่ในตู้เย็นด้วย คือน่ารักมาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเตาแก๊สต่างๆ แล้วอันนี้ก็คือโต๊ะกินข้าวค่ะทุกคน โต๊ะกินข้าวคือเขียนหนังสือได้นะ แบบเปลี่ยนจากโต๊ะกินข้าวกลายเป็นห้องเรียนหนังสือแทนก็ได้นะ แบบมาเรียนในห้อง ครัวแทนอะไรเงี้ยก็ก็เก๋ดีเหมือนกันนะคะ ได้อีกสไตล์หนึ่งเลย แบบเรียนอยู่แล้วหิวก็แบบไปเปิดตู้เย็นได้เลยอะ สำหรับคนขี้เกียจนะ อันนี้ก็คือเป็นห้องแบบดูทีวี ห้องนั่งเล่นอะไรต่างๆ ห้องนั่งเล่นก็คือมีสามโซนเลยนะทุกคน อ่ะพอเปิดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นห้องนะเอ้ย ห้องนอนนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้อาศัยอยู่แค่คนเดียวนะ เพราะมีห้องนอนแค่ห้องเดียว ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบชั้นหนังสือต่างๆ คือเราก็คือชอบอีกก็คือว่าห้องนอนเนี่ย เตียงมีผ้าห่มเลยนะ แบบเวลาเราไปไอดีอะไรเนี่ย เตียงอ่ะจะไม่มีผ้าห่มเลย แต่ของแบมจี้มีผ้าห่มนะ แต่แบบผ้าห่มคือบังหน้าไปหมดเลย นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือโต๊ะเขียนหนังสือทำการบ้านอะไรอย่างนี้ ทำการบ้านก็ได้นอนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเบาะนั่งต่างๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เห็นไหมมีกระจกติดผนังด้วย แล้วก็มีต้นไม้ปลอมนะ ตู้เสื้อผ้าก็ยังมีของข้างในด้วยแบบ ตู้เย็นมีของข้างใน เตียงมีผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าต่างๆ คือสวยมากๆเลยนะ อ่ะสำหรับโซนสุดท้ายก็คือโซนหลังบ้านนะคะทุกคน ก็จะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้ คือทุกคนเราชอบอะคือมันสวยนะ แบบดูกระเบื้องอะกระเบื้องก็จะเป็นแบบลายหินอ่อนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำน่าจะเป็นแบบบ่อปลาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ มีต้นซากุระอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ยังเหลือห้องน้ำนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะคะทุกคน เผื่อแบบ ปวดอึปวดฉี่ก็ต้องแบบมาหลังบ้านเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าในตัวบ้านไม่มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็อาบน้ำก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนอยู่หลังบ้านเลย เออ แบบนี้นะคะทุกคน มีแบบมีฝักบัว มีอ่างน้ำแบบนี้นะคะ สวยมากประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นบ้านโทนสีขาวน้ำตาลสไตล์จีนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเรามองว่าเป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะทุกคน ต้นไม้ก็สีทองด้วย สวยมากๆเลยนะคะสำหรับ ไอ ดี นี้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้ไป ไอ ดี อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน